ดีใจจังเลยค่ะ
ดีใจนะ
พอว่าไม่เห็นเขานานตั้งแต่เล็กๆเลย
เมื่อกี้เห็นมีร้องไห้ด้วย
ก็เห็นรูปน้องชาย เพราะเขานี่ไม่สนิทกับใครสนิทกับพี่สะใภ้คนนี้มาก
อ๋อ อ๋อ
มีอะไรก็จะคุยแล้วนี่ก็เคยเลี้ยงดูเขามาเล็กๆเออแม่เขาก็มาอยู่กับเรากัน
อืม
เคยดูแลกันมา
แล้วพี่เก๋อ่ะ พี่เก๋เป็นไงบ้าง
ไม่เดาเลยนะ
เก๋รู้สึกไง
ดีใจดีใจเลยล่ะดีใจมากเลยยังมีน้องยังเห็นไง เห็นเพราะว่าเพราะว่าเล็กๆเราเราได้เลี้ยงเขาอยู่ไงขวบสองขวบอ่ะคือเลี้ยงให้อะเลี้ยงช่วยอา
กี้เห็นบอกเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว
บุญกุศลเยอะ
ใช่
บอกเขาว่าไงนะ
ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะเรายังมีพี่นะมีพี่น้องยังมีพี่น้องอย่างน้อยก็ไม่ต้องว้าเหว่มีอะไรก็อย่าไปคิดว่าเราตัวคนเดียว นะมีอะไรก็มาหาได้ตลอดโทรมาได้ตลอด
คนทำงาน คน
โอ้โหดีใจมากเลยที่เห็นรูปเขาเนี่ย มันไม่รู้จะพูดไงอะ
แบบว่า
ดีใจไม่ได้เจอหลานชายด้วย
เออ
ดีใจมากเลย
ลูกของน้องชายที่เรารักด้วยเนาะ
ใช่
ใช่เพราะลุงกับป้านี่เป็นคนใจดี
ก็ ก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้เจอไง มันได้เจอ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้